งเอ้ย
เอ๊ะ แล้วอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยฉันจะจีบได้ไหมเนี่ย
กำกะกำกึ่งก็จีบได้
แล้วแกไม่ใส่ประตุงเหมือนเขามั่งแล้ว
มันใส่ไม่สันทัดว่ะ
โอ้โหใส่อย่างนี้ฉันไม่อยากจีบแกเลยว่ะ
จีบก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
จีบก็ได้
จีบก็ได้ใช่ไหมเอาเอาอีกทีนึง
เออ
โยนโยนอีกที
จังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอก กระมังก็ไปเสียดอก กระมังเอ้ย
ชาชาเจ้าพระยาหงส์ปีกเจ้าอ่อนล่อนลง เข้าในดงตำลึง
ตำลึงเลยหรือ
เออ ดีแล้ว ถ้าเกิดเข้าในดงตำลึงนี่ดีแล้ว ถ้าเข้าทุเรียนนะแย่เลย เวลาหงส์จะร้อน ปีกหงส์อ่อนเอวกลึง
เยินเยินจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอก กระมังก็ไปเสียดอก กระมังเอ้ย
สกุลของพี่เปรียบเทียบยอดยาง
โอ้โห
สกุลของพี่เปรียบเทียบยอดยาง สกุลน้องนาง ดังยอดยา
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเชียว
จ้ะ
ยางอะไรเนี่ย ยางนาหรือยางสวน
สกุลเนาะ ฮะ
ฮึ
ยางพารา
โอ้ยางพารา
จ้ะสกุลน้องนางดังยอดยา พี่ยามาลงเอ้ยไม่ใช่แล้วล่ะ
อ้าวแกชักหลงแล้วเนี่ย
พี่ยามาพี่เปรียบดังฝูงหงส์
โอ้โหผงหงเชียว
อย่ามัวมาลง ฝูงกา
โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอก กระมังก็ไปเสียดอก กระมังเอ้ย